ญี่ปุ่นก็ร้อนร้อนเหมือนกัน
เออเออไปช่วงนี้เนาะ
ใช่ใช่แต่โอเคค่ะอ่ะอะตอนเคยไปเรียนที่นู่นค่ะใช่ใช่แล้วพี่ก็ตอนแบบคบแรกๆเราก็ไปเจอเพื่อนๆเขาที่นู่น
เออ
แล้วพอช่วงโควิดเราไม่ได้ไปเลยสี่ปี
เออ
จนจนเพื่อนเขามีลูกไปแล้วสองคนก็เลยได้ไปเจอทั้งครอบครัวเลยค่ะพอจริงๆไปอันนี้เขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าแบบพอเห็น
เออ
คนอื่นมีก็อยากมีบ้างเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาค่ะต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะพีทนะคะภัทรศยานะคะเผยทริปญี่ปุ่นนะคะต๊อดพาไปเที่ยวไปเจอเพื่อนไปเจอลูกเพื่อนนะคะ
อืม
กลับมาเริ่มอยากมีลูกบ้างแล้ว
อุ้ย
อ๋อเผื่อจะมีข่าวดีนะคะคุณผู้ชมค่ะไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
ญี่ปุ่นก็ร้อนร้อนเหมือนกัน
เออเออไปช่วงนี้เนาะ
ใช่ใช่แต่โอเคค่ะอ่ะอะตอนเคยไปเรียนที่นู่นค่ะใช่ใช่แล้วพี่ก็ตอนแบบคบแรกๆเราก็ไปเจอเพื่อนๆเขาที่นู่น
เออ
แล้วพอช่วงโควิดเราไม่ได้ไปเลยสี่ปี
เออ
จนจนเพื่อนเขามีลูกไปแล้วสองคนก็เลยได้ไปเจอทั้งครอบครัวเลยค่ะพอจริงๆไปอันนี้เขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าแบบพอเห็น
เออ
คนอื่นมีก็อยากมีบ้างเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ส่วนตัวพี่เป็นคนอยากมีลูกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากแบบอยากเลี้ยงลูก
อะตอน
ชอบเด็กแต่แต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอก่อนรอก่อน ก็เนี่ยค่ะรอรอพวกเราพร้อมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่คิดว่าคงน่าจะอารมณ์ที่ไม่ได้มีภาพที่แบบว่าต้องคุกเข่าเลยแบบเนี้ยนะคะไม่ไม่ไม่ได้คิดเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าใจยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคิดว่าน่าจะแบบ ตกลงเจรจากันพูดคุยกัน
เหมือนเซ็น เอ็ม โอ ยูเลยเนาะ
อะไรแบบเนี้ย <laughs> ใช่เหมือนแบบโอเคนั่งนั่งคุยกันอย่างจริงจังอะไรแบบเนี้ยค่ะไม่อยากร้องไห้อะเหมือนแบบว่า
เออ
ใช่เพราะพี่รู้
เดี๋ยวไม่สวย
รู้สึกว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกว่า แค่แค่เราได้ได้ โอเคเจอคนที่ที่เราที่เรารักอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้คิดภาพว่าจะต้องมีอันนั้นไหมอืมอืมแค่แค่ แค่แบบใช้ชีวิตด้วยกันไปก็ก็โอเคแล้ว
เอาเรียบง่ายไม่ต้องหวือหวา
ใช่ใช่ใช่เพราะชีวิตหนูหวามากแล้วสิพี่ก็เลยรู้สึกว่า <laughs> จริงๆรู้สึกเหมือนแบบ แบบแค่นี้ก็ดีมากแล้วอะค่ะ
เออ
ดิฉันชอบค่ะเมื่อสักครู่นี้เลยเพราะว่าชีวิตเราก็หวือหวามากพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะหลายคนอาจจะมองไปเห็นว่าอุ้ยพี่อาจจะต้องแต่งงานมันก็บอกว่าจริงๆเราใช้ชีวิตกันแบบนี้ก็ดีอาจจะมีลูกสักคนอะไรอย่างเงี้ยคือคือเราไม่ต้องหวือห่วาเพราะว่าตอนนี้ก็หวือหวามากพอแล้ว
เออ อืม ใช เออก็รอดูรอดูคุณผู้ชมเผื่อจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะเพราะว่าคู่นี้เขาก็คบกันมานานแล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ ก็จริง
ยังไงก็น่าจะแบบว่าเออปักแบบใจลงตัวกันอาจจะแบบว่าอนาคตข้างหน้าอะปีหน้าหรืออีกสักสองปีอาจจะมีข่าวดีไวๆก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ อืม เออ ถูกต้องแล้วนะคะติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ
ค่ะ